วันนี้ 18 กรกฎาคม 2568 เพจ Facebook วาสนา นาน่วม โพสต์ความเคลื่อนไหวในกองทัพ ระบุพลเอก พงเทพ แก้วชัยโย ผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ หรือผบ.สปท.พร้อมคณะนักวิชาการทหารไทย ได้เดินทางเยือนวิทยาลัยเสนาธิการทหาร รัสเซีย ณ กรุงมอสโก ตามคำเชิญของพลเอก วลาดิเมียร์ ชารุตนิสกี้ การเยือนมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อหารือและต่อยอดความร่วมมือด้านการศึกษาทางทหาร และเทคโนโลยีความมั่นคงเชิงลึก โดยมุ่งเน้นใน 4 ประเด็นหลักได้แก่ เทคโนโลยีโดรน ยุทธวิธี เทคโนโลยีจรวดและขีปนาวุธ ความมั่นคงทางไซเบอร์ และความมั่นคงภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนมุมมองด้านสถานการณ์ความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน พลเอกพงเทพได้เน้นย้ำหลักการต่างประเทศที่สมดุลของไทยที่ไม่ยึดติดขั้วอำนาจใด การเยือนครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการเปิดรับองค์ความรู้และเทคโนโลยีจากหลากหลายพันธมิตรเพื่อเสริมสร้างและยกระดับขีดความสามารถให้ทัดเทียมกับบริบทความมั่นคงโลกในศตวรรษที่ 21 การเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในนโยบายการต่างประเทศที่เน้นการสร้างความสัมพันธ์กับทุกประเทศมหาอำนาจอย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะอยู่ในขั้วอำนาจใด การเปิดรับองค์ความรู้และเทคโนโลยีจากหลากหลายพันธมิตรไม่ได้จำกัดอยู่เพียงประเทศตะวันตกแต่ยังรวมถึงรัสเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในด้านเทคโนโลยีทางทหารและยุทธศาสตร์ระดับโลกเป็นการสร้างความยืดหยุ่นและลดการพึ่งพิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในบริบทความมั่นคงระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการหารือใน 4 ประเด็นหลักสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพไทยในการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในศตวรรษที่ 21 เทคโนโลยีโดรนยุทธวิธี เทคโนโลยีจรวดและขีปนาวุธ ความมั่นคงทางไซเบอร์ และความมั่นคงภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก การที่ผบ.สปท.ได้ร่วมหารือทางวิชาการในประเด็นสถานการณ์ความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านกับนักวิชาการรัสเซียบ่งชี้ว่าไทยได้ให้ความสำคัญกับการรับฟังมุมมองจากภายนอกเพื่อนำมาปรับใช้กับการจัดการปัญหาภายในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่ซับซ้อนบริเวณชายแดน การที่ไทยเลือกจะเปิดรับความร่วมมือจากหลากหลาย ถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน โดยไม่ผูกมัดตัวเองกับขั้วอำนาจใด และเพิ่มทางเลือกในการเข้าถึงเทคโนโลยี และความรู้ที่จำเป็นต่อการพัฒนาศักยภาพกองทัพในระยะยาว เมื่อเร็วๆนี้ BBC ได้เผยแพร่บทความเรื่องเล่าจากสมรภูมิเมื่อโอเรชนิกปรากฏตัวในเดือนพฤศจิกายน 2024 ผืนฟ้ายูเครนเหนือเมืองดนีโปรได้เป็นพยานถึงการปรากฏตัวครั้งแรกของอาวุธชนิดใหม่จากรัสเซียที่ชื่อว่าโอเรชนิกหรือต้นเฮเซลนัทซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ในสมรภูมิอันดุเดือดไม่ใช่แค่เพียงการโจมตีแต่คือการเปิดตัวผู้เล่นรายใหม่ที่มาพร้อมกับศักยภาพที่จะเปลี่ยนเกมโอเรชนิกไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในชั่วข้ามคืนนักวิเคราะห์เชื่อว่ามันคือการนำเอาขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM อย่าง RS-26 Rubezh ซึ่งรัสเซียเคยซุ่มทดสอบมานานมาปรับโฉมใหม่ลดระยะยิงลงให้อยู่ในพิสัยกลางราว 5,800 ถึง 6,000 กิโลเมตรเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในสถานการณ์ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่ทางเทคนิคแต่ยังสะท้อนถึงการปรับยุทธศาสตร์ให้ตอบรับกับความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่ความลับที่อยู่ในตัวโอเรชนิกสิ่งที่ทำให้โอเรชนิกโดดเด่นและสร้างความกังวลไปทั่วโลกคือความสามารถอันน่าทึ่งความเร็วเหนือเสียงอันเหลือเชื่อโอเรชนิกเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหนือจินตนาการเร็วกว่าเสียงถึง10เท่าหรือกว่า 12,250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ทำให้มันแทบจะปรากฏตัวถึงเป้าหมายโดยที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูไม่ทันได้ตั้งตัวเปรียบเหมือนเงาที่พุ่งเข้าใส่ก่อนที่เสียงจะตามมาถึงหัวรบหลายหัวที่แยกโจมตีวิดีโอการโจมตีเผยให้เห็นแสงสว่างวาบหลายจุดพุ่งสู่พื้นพร้อมกันนั่นคือหัวรบย่อยหลายหัวที่สามารถแยกตัวออกไปและพุ่งชนเป้าหมายต่างๆได้อย่างอิสระทำให้ขีปนาวุธเพียงลูกเดียวสามารถสร้างความเสียหายในวงกว้างหรือโจมตีเป้าหมายสำคัญหลายแห่งได้พร้อมกันพลังทำลายล้างจากพลังงานจลน์แม้โอเรชนิกจะสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้แต่ครั้งแรกที่ปรากฏตัวมันมาพร้อมกับหัวรบแบบธรรมดาที่เน้นพลังงานจลน์พูดง่ายๆคือมันไม่ระเบิดแต่ใช้ความเร็วและมวลในการพุ่งชนโดยตรงซึ่งสร้างพลังทำลายล้างเทียบเท่ากับอุกกาบาตขนาดเล็กที่พุ่งชนโลกการโจมตีเช่นนี้แสดงให้เห็นว่ารัสเซียมีวิธีสร้างความเสียหายใหญ่หลวงโดยไม่จำเป็นต้องใช้หัวรบนิวเคลียร์โอเรชนิกจึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในสงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและการหลบเลี่ยงซึ่งอาจส่งผลต่อสมดุลอำนาจบนเวทีโลกในอนาคตจากบทความของ BBC นั่นอาจเป็นสิ่งที่มันสมองของกองทัพซึ่งก็คือสถาบันวิชาการป้องกันประเทศต้องการโดยในวันเดียวกันนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศยังนำคณะเข้าร่วม Global Air and Space Chief Conference 2025 โดยพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศได้เข้าร่วมการประชุมโดยได้พบปะหารือกับรัฐมนตรีว่าการกองทัพสหราชอาณาจักรในหัวข้อด้านยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศและผู้บัญชาการทหารอากาศสหราชอาณาจักรในหัวข้อการปรับตัวกับสงครามหลายมิติและผู้บัญชาการทหารอากาศสหรัฐในหัวข้อเรื่องกำลังทางอากาศและการคล่องตัวแบบรวมการอีกด้วย